สบายดีพี่น้อง <coughs> คือว่าอีดำเจ็บท้อง คือว่าพี่น้อง มาจอบเบิ่งนำกันพี่น้อง ย่านแม่นอยู่ แม่นบ่จัก แม่นแหละแม่เอ้ย มันเจ็บท้อง ขี้อันกระเทออันหีมันย่อยอยู่ รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ สิจักโมงมันจังสิได้ คือว่าหางกงของนงของนงอยู่ <laughs> ซ้อมมามันสิได้อยู่บ่ คือสิยังบ่ทันได้ง่ายดอก แต่วานนี่ว่าซั่น หางกงของนงของนงอยู่ เออ มันเบ่งอยู่ <coughs> ตัวได้ก่อนดูดนมพี่น้อง <laughs> โอ้ย เป็นตาซัง รอลุ้นพี่น้องเอ้ย บ่เหลือเลยแหละ <coughs> คือสิได้มื้อนี้แล้วนี่ หางกงของนงของนงอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นเมืออาบน้ำก่อน ถ้ามันบ่ได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลงมาแล้วว่างัวได้เลย อะไร เฮาสิเผาอยู่นี่หรือเฮาสิไปวะ ฮะ หางกงแบบนี้มันบ่เหลือได้นี่นะ ไผได้สิมาซ่อมให้เนาะ อย่ากระพริบตาพี่น้อง ขึ้นไปอาบน้ำมาใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันมันสิบ่ตั๋ว คันมันสิบ่หลอกเฮา อีหยังสิอาบน้ำจัก ยังบ่ได้อาบน้ำดอกพี่น้องเอ้ย เห็นมันหางกงของนงของนงอยู่ หำปะแม่มาอยู่นำน้องนะ ยังไม่เรียบยังเขา
ต้องอาบ ต้องบ่ได้อาบ
เออ บ่อาบก็บ่อาบ บ่อาบก็บ่อาบ บ่อาบดอก ไป เมืออยู่นำน้องท้า <coughs> คันยังให้ป้าพาไป คันมานำป้า ป้าบ่พาไปได้
บ่เห็นนะ
เมืออยู่นำน้องท้า
บ่เห็น
บ่เห็นหยังเดี๋ยวนี้ ไม่เรียบแล้วแหละ ไข่ดอกนางมีคอกแหละ น้องสิให้หั้นนะหำ ลุ้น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 พี่น้อง ลุ้น ลุ้นไปนำกัน น้องใส่ลูกจอบพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกจอบ ผู้ไปแล้ว ไปแล้วผู้ เห็นอยู่บ่พี่น้อง หางสีกระเดกระเดอยู่ เบ่ง มันเบ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> ลุ้นๆ พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮาผู้เผาอยู่งัวตัวนั้นนะ งัวตัวก่อนนี่ ยังบ่เห็นตอนมันได้ หางชี้กระเดกระเด มันเจ็บท้อง คือสิได้ คือสิได้พี่น้อง เฮ้ย ใจจดใจจ่อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็กินเฟืองเซยอีก นี่ดิ หางชี้กระเดกระเดอีกแหละ แบบมันคือสิเจ็บคุยคุยอยู่หั้นนะ แม่เก่าพี่น้องเอ้ย แม่เก่ามันสิได้ง่ายอยู่ดอก ลูกหนึ่งอะได้ลูกมันก็อีดำนะ รุ่นๆ ตัวผู้หรือตัวเมีย ไอ้อันนางกระแดะเพิ่นนี่กะ เอ้า บ่แม่นตัวผู้ อีพ่อใช่อีพ่อตัวแม่ อาโกย ตาเขียวเอ้ย พี่น้อง คันมันนอนแหละถือว่าใกล้แล้ว ใกล้แล้วมันนอนแล้ว จอบพี่น้องจอบ โอ้ย บ่เห็นเนาะ มืดเด้ ซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่ง นอนแล้ว นอนแล้ว รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น <coughs> หาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย อย่าปาก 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 ปากบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาซ้อมมันก็บ่อยากออกเลยพี่น้อง ลุกอีกแล้ว มันแนมมาเห็นเฮา <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันสิได้อยู่บ่มื้อนี้ มันสิได้ให้เฮาเห็นอยู่บ่พี่น้อง ยากแต่ได้พี่น้องอยากเบิ่งนะ <coughs> คือสิเห็นหลายคลิปอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> อยากให้เห็นอีกพี่น้องเอ้ย แต่ละโตมันบ่คือกัน อยากให้มาลุ้นใจจดใจจ่อนำกันอีกพี่น้อง โอ้ย ได้ไหมลูก ได้ไหม อย่าได้ยากหลาย ตรวจออกมาโลด ไวๆ ไวๆ อย่าขายหน้าขายตาแม่เด้อลูกเอ้ย <laughs> เฮาก็สิขึ้นมาถ่าอยู่เฮือนอีก แล้วก็สิแล่นลงมาใหม่อีกแล้วบัดนี้ มันนอนก็คือว่าดีใจเป็นตาสิได้เว้ย นอนอีกแล้ว นอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยังดอก จอบเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย มันย่างลงมาพี้อีกเลย จนเศร้าผู้เจ้านำนะ โอ้ย ลิลี่มันแน่ได้พี่น้อง เห็นมันแล้วมันก็บ่อยากได้ แต่งัวควายกะ สัตว์สาก็เราสิชอบมันหลายกะ เอาที่เผลอพี่น้องเอ้ย ต้องเอาที่เผลอ ปล่อยให้มันเบ่งก่อน กวนมันหลายก็บ่ได้ มันบางคอนกุง ผู้ มันยับลงมาเรื่อยๆ ยับลงมาเรื่อยๆ ปานนั้นว่าสิอาบน้ำบ่แล้ว บ่จนยังก็แล้วบ่แหละ <laughs> ยังบ่ได้ อย่ามันผาดสายตาพี่น้องเอ้ย ลงทุนอันเพื่อสิได้คลิปนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้คูโน่มันคุ้มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ตา ตาพี่น้อง ตา จักหน่อย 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 พี่น้อง ผู้ตายเนี่ยรอดล้มรอดตายพี่น้อง เมฟเตเปบเตเปิบ หัวมันลงแล้วมันยังบ่ได้อยู่พี่น้อง อีกแล้ว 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 มันกวาดพี่น้อง มันกวาด หางสีกระเดกกระเดกอยู่ หางบ่ออกจากเทื่อ โอ้ย ที่มันนานเด้ แหว่ ออกนะแม่ ไปยังหัวดิ เขามาเห็นเขาสิว่าคูโน่บ้า มันจอบงัวอยู่ โอ้ย หัวตัวเองได้พี่น้องเอ้ย จังแม่นจ้า จอบ รุ่นนั้นได้ก็บ่ได้ รุ่นนั้นได้ก็บ่ได้ โอ้ย มันปบคนพี่น้อง หรือว่าเฮาสิบ่มีบุญตาอีหลีบ่ หึ มันปบคน ผมมาลงปักพุ่นนี่แหละ หรือว่าเฮาสิบ่มีบุญตาอีหลีบ่ เบิ่งก่อนเด้อ มันปบเฮาผัดนำบ่พี่น้อง เบิ่งเฮาก็เฮ็ดคือบ่เห็นนี่เนาะ ย่างลงพายพุ้นดอก จังว่าพี่น้อง คลิปเบิ่งยากยากนะ หายากที่สุดเลย หมดแล้วก็เห็นตีนพ้นแล้วก็ไคเนาะ นำมันมาอีกเลย แม่ว่าสัตว์บางตัวมันก็บ่อยากให้เบิ่ง บ่อยากให้เห็น ลุกขึ้นอีกเลย บ่ได้อีกเลย โอ้ย เป็นนำเฮานำมันนี่บ่วะ ย่านแม่นเนาะพี่น้องเนาะ สละซะบ่ บ่เบิ่งบ่พี่น้อง บ่เหลือ เบ่งบัดนี้บ่เหลือ ลุ้นนำมันอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิไปอยู่ไสจั่งสิให้มันได้พี่น้องเอ้ย สิยอมจำนนนั่นแหละ ให้มันได้ผู้เดียวมันซะ โอ้ย โสเด้ เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีบุญตาดอก ย่าแหละ เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีบุญตาได้เบิ่งมันดอก นอนลงอีกเลยพี่น้อง พร้อมเบ่ง มันนอนลงอีกเลย พร้อมเบ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ สิเห็นหรือบ่ เบ่งแต่เอื้อแต่แอะ บ่เหลือ บ่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย บ่เหลือ ใบตองกงปก สิออกแล้วพี่น้อง น้ำป่าสิแตกแล้ว รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น ป่าสิแตกแล้ว ลี้ก่อน ลี้ก่อน เวียนจนได้เนาะพี่น้องเนาะ เวียนจนได้พี่น้อง จับตานำกันเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้น รอลุ้น เสียดายใบตองกงนะ ไปบังก้นมันไว้ เอ้า แม่นออกแล้วบ่ เออ น้ำป่ามันหากะแตก น้ำป่าหากะแตกพี่น้องเอ้ย รอลุ้นอีกจักหน่อย ตีนออกมาแล้ว เวียนพี่น้องเอ้ย เวียน เวียนเอามันจนได้ มันพร้อมเบ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือสิแม่นตีนพ่นออกมาเลยพี่น้อง แต่เช้าโจนสวยพี่น้องเอ้ย เพื่อเซ็นนาทีอันทองบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ถ่ายก็ลุ้นจนสิใจสิขาด สิได้แล้วพี่น้อง ตีน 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 จะมันใกล้กับน้ำหมากจับยังวะ ตีนพ่นแต่เฮิงเติบบ่ได้เพาะ น้ำป่ามันแตกตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เฮามานั่ง ไก่มันก็บ่เป็นหยังบ่เพาะ มันคือบ่ออกเลย เห็นแต่ตีน ออกดำ ออก ออก แบ่งออกลูก แบ่งออก เพื่อสิมีนาทีทอง มันสิไปบ่เพาะ หากได้ไก่แต่ก็น้ำหมากจับนะ โอ้ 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 พอแล้ว พอ พอแล้ว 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 พอ ตีนน่ะ พอ พอแล้ว เฮารถหวาดเสียวเด้ โอ้ย ลูกดิ้นอยู่
ออก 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 ออก
ออกไหมลูกเอ้ย สิอยู่ยังนะหั่นนะ
มาเบิ่งโลก เบิ่งโลก
ออกมา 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 ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ แบ่งลูก แบ่ง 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 เออ แบ่ง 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 ออกมา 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 ทงน้ำมันพันแตก โอ้ย ใจจดใจจ่อพี่น้องเอ้ย บ่ซอยมันบ่พอ <laughs> สิซอยมันได้น้ำมันหักเห็นแต่ตีน ออกมาลูก ออกมา ออกมา มา ออกมา ออกมา เบ่งลูก เบ่ง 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 บึด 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย อุกใจนำงัวเด้ จักสิเฮ็ดจั่งใด อิหยังคือเป็นอันนั้นอันน่ะ เอาลูกกินนมก่อนพี่น้อง บ่เห็นดอกนาทีทองนั่น เห็นแต่ซ้ำนี่แล้ว เบิ่งคักแล้ว มาบัดนี้มันก็ได้แล้ว แม่มันคือแนวนั้นอันนั้นนะ ฮะ ตกคะน้า โอ้ย ธรณีเอ้ย ดึงเอาให้ พอดึงเอาให้ พุทโธ พุทโธ โอ้ย ฮะ เออ โอ้ย เป็นอะไรลูก โอ้ย
แพ้ แพ้มา
พอแพ้บ่ เออ เออ เฮ็ดอะไรบัดนี้แพ้ แพ้ โอ้ย ตกใจเบิด คิดว่าสิบ่รอดแหละ โอ้ย เอาพอ เอาตัวเจ้าเศษมันตัวมึงนะ ตกใจเบิด คือว่า ซี่กระเดอยู่ดอก ตัวผู้หรือตัวแม่เพาะ
เถิก
เถิก เฮ้อ เถิกซ้ำ ตกใจเบิด โอ้ย ตกข้างหน้าขาซี่กระเดอยู่ ตัวเถิกซ้ำพี่น้องเอ้ย
นอนเทิงคันนา
นอนเทิงคันนา
เด็กลงง่ายตูมโลด
โอ้ย
ตูมง่ายตูมสับคันบาด
เกือบแม่เนาะ
ถ้าถึงปั๊บก็อยู่
คันคนบ่อยู่น่ะตาย โอ้ย เลี้ยวลงมาว่าขาซี่กระเดอยู่เฮ้ย แล่นลงมาบักแฮง ป้าดโธ่ จนได้สวยออกพี่น้องเอ้ย เผื่อเสียนาทีทองมันเจ็บแต่เช้าๆ พู้น จนสู้ไหวเฮ้ย โอ้ย ตัวเถิก ตัวก่อนตัวแม่ ตัวนี้ตัวเถิก แข็งแฮงลูก แข็งแฮง เลียลูก เลียลูก เออ ไข้เดี๋ยวบอกเลียแนวนี้ ไข้แล้วแม่มันเลียนะ ไป แม่มันเลียสิพ่อ โอ้ย เมื่อยเด้ ตกใจเบิด มาพอเฮ็ดอักลากอยู่ ลุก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  โอ้แม่เก่าก็ยังเกิดยาก โอ้ย ใจแทบขาดพี่น้องเอ้ย ปลอดภัย ปลอดแบบใจหาย ปลอดแบบลีลากเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พอกันคิวหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงก็เบิดสุขุสุคน ใจหายใจหาย โอ้ มึงเห็ดคักยังลูกมัน ยังน้องมันบัดนี้อีพ่อเผาต่อ แม่มันมีทั่วอยู่มันบ่เฮิงแล้วนะพ่อ ตายเลยพี่น้องโอ้ย ง่ายปังง่างเมื่อกี้นี่เดียวลงมา ตกใจเบิด